ปิ่นท้ายครับนี่ ข้าขนาดพี่น้อง
โอ้ครับพี่น้อง ปูมันขนาดนะครับนี่ สบายดีพี่น้องวงไปมื้อนี้ก็เตพามายกยอสะดุ้งช่วงฝนตกรินครับ มาเบิ่งกันว่าช่วงฝนตกกับแดดออกดีมันสิมานกว่ากันนะนะ
กำหนึ่ง กำเข้าแล้วไม่ได้เข้าพี่น้องเลยเหลียวมาไม่ได้เข้าตัวปลามีโซสามตัว
มาได้อยู่เด้อห้าโต
<laughs> ได้อยู่เนาะ นี่เอาจับเอาเบ้า
โอ้
มาละสี่ห้าตัวเนาะพอดีใส่โทมกันเนาะ
แม่นครับหมูมานมาเด้มื้อนี้
ก็ยังพอกินอืม
นี่ครับพี่น้องผลงาน เอาได้เด้ โอ้ได้กระปู กระปูครับ จี้เด้กระจี้ เอาสิเอากระปูนี่ไปจี้เด้ ครับพี่น้องยกยอสะดุ้งมานี่ ผมบ่ค่อยมานครับเดี๋ยวผมสิพาไป งมหอยครับ ไปครับพี่น้องเข้ากำลังใหญ่นะ หอยครับ ลายอยู่ได้ครับในหน้าผมนี่หอยเชอรี่นะ
เอา บ่าวเต้ตะลอนทัวร์ภูมักงมหอยครับพี่น้อง หอยเซอรี่แหละเนาะนะเฮาเนาะ
แม่นครับ
หอยเลี้ยงหรือว่านี่หอยธรรมชาตินี่
หอยธรรมชาติได้ไง
ธรรมชาติเนาะ
หอยกำลังใหญ่
ป้าสูบ่าวเต้ นี่ก็เข้านี่เต็มเลยบ่าวเต้นี่เบิ่งนี่หอยนี่บ่าวเต้นี่ในตีนนี่
แม่นครับ
นี่ พี่น้อง
นี่ครับ
ป้าสู
ทั้งลุ่มนี่แม่นเลยเด้
บ่ว่าไป
แม่นครับนี่
มันก็หลายเทะ นี่พี่น้องครับเบิ่งหอยนี่ ครับ บ่ได้กุ้งเขาบ่ได้ปลาเขากินหอยมีเนาะ
นี่มันอยู่ทางลุ่มพี่ครับ ในต่อเข้าไป
บ่าวเต้ตะลอนทัวร์ผู้มักงมหอยครับ มันยังบ่ใหญ่เนาะเต้เนาะหอยเนาะ
แม่น
โอ้บ่าวเต้นี่นี่หอยนี่คือบ่นี่นี่นี่ จับเบิ่งนี่ ไป
ครับพี่น้องบ่พอห้าที่ ได้ กำหนึ่งไปเลยเกือบสองกำไปเลยครับนี่ ปลาขนาดครับหอยนี่หน้าผม หอย อยู่หน้าในหน้าผม หลายขนาดไหม
หอยปังเจ้า แต่หอยปังก็ยังอันเหนียวอยู่เสมอกัน ไม้ไผ่เฮาจะใส่น้ำแบบนี้หั่นโอ้เหิงเติบได้เพิ่นบ่เปื่อย
เออ โอ้เบาตีพี่น้องเอ้ย ยกย่อกับมันปลาซิวงมหอยกับมันหอยเซอรี่พี่น้องเอ้ยนี่ คักขนาดใดเรา หาอยู่หากินอีสานบ้านเฮาครับ
นี่ครับพี่น้องแนวกินบ้านเฮา
นะเบาตีวันนี้ค่อยสิแกงปลาซิวใส่มักหุ่งสู่กินเด้อมื้อนี้ เคยกินบ่เจ้า
อืม
บอกแล้ว
นี่ครับแนวกินบ้านค่อยครับ
ครับ ผักนี่ครับ
นี่เอานี่ผ่านมาหุ้งกันเลยค่ำละ
ผักหุ่ง
ทำแล้วนี่
อ๋อ
ห้าโมงแลงพี่น้องเอ้ยฝนตกมาเลยมืด
ถ่านไม้ยางเขาก็ได้การได้เนาะ ไปยกสะดุ้งกระตื้น ก็ได้อยู่ได้กินมาให้มานา
นี่ครับผลงาน ที่สะดุ้งเมื่อกี้ครับ ได้ปลาพอดีแกงครับนี่ใส่กระปูสองตัวแซ่บพี่น้องเอ้ยอำลำเหมือนกันกินด้วยกันสามคนนี่คักพี่น้องนี่
มันเฮา โอ้ผ้ากูปานบ่แม่นผ้าเนาะ เสียขี้ปลาก่อนเด้อ
ครับ เอาล้างนี่
กระปูกำลังมันกระปู แกงใส่กันมันหมดไม่หยังก็ได้ โอ้ตื้อมีจักโตสองโตเนาะกระปูเนาะ เสียขี้ปลาเนี่ย
ปลากระเดิดหลาขนาดมัน ปลาก็มีครับหอยก็มี ทั้งปูทั้งปลาเป็นงมมานะ
งมหอยจุกนั่น ก็จะบ่กินบ่
อืม เอานี่พี่น้อง
เสียขี้แล้วก็บ่เสียขี้โธ่ขมอำลำ
เบาตีมากินขี้ปลาได้เบาตีฮะ
การเนี่ยปากเดือดอะไร ต้มหอยนะ
หอยเชอรี่ครับ
เอาหัวมันออกเอาหัวมันออกแกงใส่กันเนี่ยแกงรวมเลยแหละมื้อนี้
ต้มหอยใส่
แกงใส่ปลาได้บ่
แกงใส่กันเลยมื้อนี้ ผลมากเอาคันห่มเขาขึ้นนะ
หอยเชอรี่
หอยจำนวนใหญ่คักแท้ หอยเฮาก็สบายมันบ่ได้มีอะ
ต้มบนหม้อไปเลยครับนี่
จะมอหนึ่งบ่
แม่นครับ เฮ็ดแนวใดก็แซ่บได้ครับนี่หอยนี่ สิปิ้งสิต้มก้อยนะ
เอาเลยนี่มักเพชรครับมักเพชรคอยตำได้เมื่อกี้นี่ฮะฝีมือคอยได้ <laughs> พี่น้องเอ้ย
ไม่ค่อยตำได้บักเผ็ด
นี่เนี่ยนี่
อ๋อ แตงโน่กระตากผลพี่น้องเอ้ย เนาะ พอละเอาไปก้อนๆเอาพอ
น้ำพุมันเปื่อยยากเนาะ
นี่แหละฉันอยากให้แกหนีเนาะ กินบ้านนาเฮา ไปในสวนผม อืม แย่เนาะโอ้มัน
แต่เชฟจะมีกระปูเลยก็มันมันนะมันกระปูคักได้
มันกำลังมันเลยนี่กระปู
ปลายฝนต้นหนาวครับกินแกงกระปูแซ่บ
กระปูได้สองตัวหนึ่ง ถึกสลายตัวนี่ก็ไว้สะดุ้งก็ได้เออ
<laughs>
นี่
เอาพี่น้องเอ้ยปิดท้ายครับนี่ ข้าขนาดพี่น้องนี่ แกงปลาใส่หอยใส่กระปูครับ
ซับปะพี่
กุ้งก็มีเด้อมันนี่ฮะสุดยอดเลยครับ
แกงกระปูขี้เล็กของมือใหม่ด้วย
กระปูน้ำของเนาะ
อืมกระปูขี้เล็กยอดดอกแค่เนี่ยโอ้ยขับแถบบรรยากาศอยู่ไร
บรรยากาศนี่เป็นตานอนครับมื้อนี้
ขับเลย เอา เทเลยนี่
มาแล้วครับพี่น้อง
พี่น้องนี่โอ้โห
ขอจีเทแล้วเด้อบัดนี้เด้อ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเจ้าเอาเลย
โอ้ย
ไอ้คำจันเทลงแล้วนี่สุกแล้วนะ
นี่
ข้าวแรงนะครับนี่
โอ้
แนว
สุด
โห
กินแรงครับพี่น้อง
ยอด สุดยอด
มาแล้วครับพี่น้อง
เอ้ย
ไอ้ภูมิยกมาแล้วครับ
เอาปงปงปง
นี่
เออเอาเอา
สวดหม้อสวดถ้วยไหม
อืม ตาย กับตอมหุ่งเลยแก้มนม
เออใส่เลยนี่ฟาดฟาดเนี่ยนิดนึงครับที่ไหม จัดจัด
มกขี้เท่านะ เฮ้ย ใจเขียวเท่โอ
โอ้ครับพี่น้อง สีโคตรงามเลยครับกระปูมันขนาดนะครับนี่นี่ครับนี่ พี่น้องแนวกินแซ่บบ้านผมครับ อืม โคตรมันเลยครับพี่น้อง อันนี้แห้งแซ่บเลยครับนี่ อืม เอาครับพี่น้องบาทสุดท้ายก่อนเมื่อ โอ้ได้กระปู กระปูครับ